โซเชียลแห่ประณามสาวผู้ประสบภัยโพสต์ตัดพ้อข้าวกล่องช่วยน้ำท่วมไม่อร่อยเมนูซ้ำเหมือนแค่ทำมาเอาหน้าเพื่อถ่ายรูปข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ค่ะพบผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะซึ่งเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวต่อว่าถึงรสชาติอาหารที่ได้รับบริจาคมาว่าไม่อร่อยค่ะแถมยังเป็นเมนูซ้ำซากอีกนะคะเหมือนกับว่าคนที่ทำมาให้ไม่ได้ตั้งใจผัดสักเท่าไหร่ทำมาส่งๆเพื่อแค่ถ่ายรูปเท่านั้นก่อนที่จะปิดเฟซหนีความผิดไปอย่างรวดเร็วค่ะแต่งานนี้ก็มีชาวเน็ตมือไวแคปเอาไว้ได้นะคะก่อนจะนำมาแชร์ออกไปจนกระทั่งกลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลณขณะนี้ค่ะเอาข้าวมาแจกก็ทำให้มันอร่อยอร่อยดีๆหน่อยนะคะมีแต่ผัดผักกะเพราหมูข้าวเหนียวหมูทอดกินอยู่แค่นี้รสชาติไม่ได้เรื่องเหมือนทำแค่ให้ได้ภาพถ่ายว่ามาช่วยคนก่อนที่จะมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งแชร์โพสต์ดังกล่าวลงในช่องของตนเองพร้อมระบุข้อความขอโทษกับสิ่งที่ผู้ประสบภัยรายนี้ได้ระบายออกมาค่ะเขาบอกนะคะว่าขอโทษที่ข้าวไม่อร่อยขอโทษที่เอาข้าวไปส่งช้าขอโทษที่ต้องลุยน้ำเข้าไปขอโทษที่เอาข้าวใส่กล่องโฟมไปให้ขอโทษที่ทำได้แค่นี้ขอโทษค่ะและอีกข้อความหนึ่งนะคะบอกว่ายามไม่มีข้าวเปล่ายังอร่อยคุณอยู่ตรงไหนว่ายน้ำไปหากินเองสิขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ